ได้ไหมภาพได้ไหม
ได้ไหม
สูงหน่อย
ขอพรขอพรนะครับ
จ้าขอให้รวย
ครับ
ต้องไปทางนู้นว่ะ
สวยๆเงินทองเต็มมาอะไรเต็มตัวเลย
ใส่ได้ด้วย
ขอให้รวยรวยมีเมีย
มีเมียได้ไงล่ะ
เจ็บเจ็บ
ขอให้ทำงานเก่งๆนะ กลับบ้านนะ สวัสดีปีใหม่จ้า
ปีใหม่
เอาตะกร้านี่ตังแล้วคนละยี่สิบยี่สิบอะไร
เปิดยัง
อย่าจนรวยนะ ให้มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมา ของไม่ใหญ่
อ่ะพี่บัว ไปเร็วดิ ใครใครจะใส่ตังก็มานะตะกร้าให้หน่อย คนสองหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปเล่นอ่างนะไปเอาเอ้ยเล่นด้วย
ตังทอนค่าเหล้า
ไหน
เล่นไม่ได้ แม่ก็ไอ้นี่ก่อนไงไอ้ก๊อฟ แต่งตัวสวยมาเลยมาลำเดี๋ยวจะเข้ากล้อง ใครที่ยังไม่มาแล้ว จ้าจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอันนี้ลูกเดี๋ยวค่อย
ป้าขอให้ลูกทำงานกิจการให้คนจะเจ้าคนนายคนเออให้เงินทองเต็มกระเป๋าเลยจ้า ไปไหนให้พระคุ้มครองรวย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 ขอบคุณค่ะ อ้าวเป่าด้วยไป ตายแล้วเสือแม่ทำใจแล้ว
เดี๋ยวแม่จะอาบ
เดี๋ยว
ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ากลับมาอยู่นี่ไวๆจ้า
ไม่ตังค์นะพอ อ้าวอ้าวมาเรื่องแล้ว เป่าให้ดี ตังค์เนี่ย
เดี๋ยวตังค์เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้ตังค์ใหม่นะคะ อันนี้ทำเป็นพิธี
ให้ร่ำให้รวยอยู่ประเทศนอกให้เต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะอ้าวเศรษฐีเป็นร้อยร้อยล้านเลยนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน ให้สุขภาพแข็งแรง
เอาละใครรับเดี๋ยวได้ตังค์อีก
เออใครรับเดี๋ยวได้ตังค์อีก
บัวรับยังไอ้บัวอาบยัง
ย้อน อาบย้อนด้วย แข็งแกร่งแน่น อาบเฮงๆเลย
บัตรสี่สิบบาทใครยังไม่ได้
ไหนอ่ะ
ไปไหน บัตรสี่สิบบาทเว้ย ไป
อาบอย่างอุ่นเลยอาบอย่างอุ่น
อันนี้เดี๋ยวมีเพิ่มใหม่นะคะ เดี๋ยวรอบหน้า เอ้ยพาบัวไปเล่นน้ำไปแล้ว ลงเพิ่มมายี่สิบ เออครับ เดี๋ยวถูกหวยแล้ว
มา มา มาให้รถนะเตือน
เดี๋ยว ไม่อยาก
เอามาเอาลูกหลานมา มาค่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงรวยรวยรวย เออนั่นเรือให้สุขภาพแข็งแรงแล้วรอเยอะๆมีเงินเยอะเยอะ
อ้าวเห็นหน้าแล้วเหรอ เรียกตั้งนานไม่มองหน้า
โต้โต้
คุยเก่งนะคนนี้ไม่มองหน้าเลยเนี่ย
เนี่ยยี่สิบของใครยังไม่ได้
มองอะไรก็ไม่รู้
ลูกหลานไม่เอาเอาวะเอาเอาอาบน้ำแม่ใหญ่แม่ใหญ่ไหมอาบไหมลูกอาบแล้วอาบไหม
โอ้เปียกไปแล้วเอ้ยก็
ว่าขาด
เอา
ห้าคนนะใครจะได้ฉีดยัง
คนไหนหน้าเหมือนหนูป้าแพน
โอ้ได้แล้ว
คนไหนหน้าเหมือนหนู
ถึงยัง
ไหนไหนคะไหน
คนไหนหน้าเหมือนหนู
คนนี้นะมั้งเนี่ย
เหมือนไหมอืมไม่เหมือนเลย
พี่แพนมั้งพี่แพนยังไม่ได้
ได้ไปยี่สิบยัง
มา
แทนได้ยี่สิบยัง
มันไม่ร้อนขนาดนี้
ยัง
ไอ้ยัง
มาก
เรามาป้าพึ่ง
เฮ้ยปลาเรียก
ป้าพึ่งจะหนีแล้ว
เอาเลย ปลาเรียกมา
แม่มานี่ก่อนมานั่งบ้าง
แม่อาบน้ำยัง
เอาป้าพึ่งมานั่งเร็วเดี๋ยวเพิ่งไป
เอา
อันนี้กดยังไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่กดตรงนะเขาไทยน้านั่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่
ใช่
นี่
หลานนี่ไง
หลานจะ
อ๋ออันนี้จ้าสิมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามาลูกมา
ขอขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใหญ่กลัวเปียก
อาบน้ำเลย
อ้าวให้แล้ว
กลัวเปียกกลัวเปียก
โอ้ไม่ใหญ่กลัวเปียกอีก
เอา
ให้ยกมาพึ่งด้วยเหรอ
แล้ว มา
อันนี้ยักษ์นั่งนี่
เออเอายอกดีกว่าเอ้า
เอาเอานั่งนู้นแหละนั่งนู้นแหละ
นี่เนี่ยยักษ์นั่งนี่อ่ะ
จ๋า
มานี่เอาเลย
ไอ้ยักษ์นั่ง
เอาไม่กลัวกลัวเปียก
อ่าขอให้ร่ำให้รวยนะลูกขอให้เป็นคนดีนะ
ก็ไม่เปียก ขอขอให้แม่ใหญ่สุขภาพแข็งแรงด้วย
เรียนเก่งๆสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงนะอย่าเจ็บอย่าไข้นะลูกนะ นู่นนู่น อ่าเรียนเก่งๆนะลูกนะ
เอาตักน้ำใหม่ไหม เออ
ครับโน่นนี่โอ้ยเอาปูด้วย
ไป
อะไรลูกอะไรลูก แม่แม่แม่
รัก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 
แม่ แม่ อีบ้วน
ให้ยกเป็นเป็น
อ้วน หลานหลอกหลุดหลานหลอกหลุด
หมา
ไปเตรียมได้ลูก
เป็นอะไรลูกโอ้ยใครจับวะใครจับ
ไปเล่นกับลุงมันไป
อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยโดนใหญ่เลยหนีหนี
อะไรอีกเอาพอแล้ว อ๋อพอ อาบน้ำไม่ใหญ่เลย
โอเค
ห่วงเหรอ
เออ กลัวเปียกอ่ะ
เออไม่ใหญ่กลัว
กลัวแมว
หลานก็กลัวเปียกกันจะแล้ว
เปียก
เออลากขาไป
เนี่ย
ตัวเปียกกับตัวเปียกกันทั้งนั้นเลย
ทำไม
เปียก
ตังเป็นอะไรเนี่ยอะไรติดหน้า
สงกราน
คิน
เนี่ย
พอแล้ว
อาคิน
พอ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 ขอบคุณมากหลาย
อาคิน นี่จำคนนี้ได้ไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเสื้อผ้านะเดี๋ยวค่อยไปไปหามา
อาคินจำคนนี้ได้ไหม ฮะอา
จำ
ให้ใหม่
คิน
ประกาศได้เปล่า
ไม่เข้าหาแต่พอเล่นกับตัวนี้อันนู้นวิ่งจูดเลย
ที่จริงมันยังไม่ครบเซตเลยว่ามันต้องมีเสื้อ
อย่า
หมอมหมอมมายุบดู
ไปเล่นมัน
เดี๋ยวมันกัดเอา
กัด ไปกัดน้องเอา
เอาเอา น้องขับไม่มีฟัน
ถ่ายรูปไหม
โอ้ย ฉันหัวเลยโดนน้ำ
เยอะนะเจ๊ตัวเนี้ย ขอให้ถูกหวยเยอะๆเช่นกัน
กระดับ
ไป
บ้านนึกหมอม
นั่งกับแม่ใหญ่คุยไง นั่งข้างๆแม่
ลุกไปไปลุกไป
ดื้ออย่าดื้อ
ไปไหนล่ะเอาแม่นั่งก่อนอย่าเพิ่ง
ตลาดไปเออ
หอม
ไปตลาดนะ
นั่งไปเลย
เที่ยวดิไปสิไปซื้อของ
กลับบ้านลูกไป กลับบ้าน เอ้ยอย่าเบื่อ
ซื้อของกันพรุ่งนี้
เอาเบื่อ กลับบ้าน
แล้วเอาดอกไม้มาเหน็บหลานเดี๋ยวหลานจะเป็นตุ๊ดพอดีเป็นเหรอเอาวะ
ไป กลับบ้าน เดี๋ยวกลับบ้านเร็วหอม
ร้อนมาก
หนึ่งสอง
เอาถ่าย
มาเบแพนมาเร็ว
ไปซื้อของทำบุญพรุ่งนี้เย็นนะ
เข้ามาให้หมด
ตลาดนั้นวันอาทิตย์
ฮะ
จำกันไม่ได้แล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
อันนี้เหรอ อ๋อ
ถ่ายกับสาวๆหน่อย
เอาอันนี้ไปล้างหน่อยได้ไหม สั่งเนี่ย แต่ว่ายังไม่ต้องรีบจูดให้หมดก่อน
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเขาเป็นเป็น buddy กันแล้วเหรอนะ
ดีกันแล้ว
เขาสนิทกันแล้ว
ดีกันแล้วจับมือกันแล้ว
จูงมือกันแล้วมารอบนี้เพียว surrender มาเลย
เออ
ไป
ไปไปลำเอาเร็ว ไปตั้งมาเลย
เออ
เร็วเดี๋ยวแจกตังค์นะยี่สิบบาท
เออ
น้องอ้อยน้องอ้อย
เออ
น้องอ้อยแล้ว กินน้ำมาแล้วกิน
แม่กลับบ้านอาบน้ำเลย เอาไหมเอาไหม
ไม่สบาย
อ่ะคล้องคอหนูอ่ะ ระวังนะไม่เอาไม่เอาไงสวยไม่เอาไง
โหเหมาะเลยได้คนเลี้ยงลูก อันนี้คู่ขวัญ
เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า